ครับสวัสดีครับนี่ก็มาดูคุณพ่อ เลี้ยงปลาอันนี้ปลาหยังครับปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาดุกอีอุ่ยอะ
ลูกอีอุยนี่เลี้ยงได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เอาลงว่าเดือนพฤษภาไหม
พฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาโอ้5
เออ
เดือนแล้วนะครับ
เอออันนั้นมันเอาลง
มันจะขายได้ตอนไหนครับเนี่ย
ขายช่วงนี้ก็ได้ แต่ว่าท่านได้ขายว่านั่น
ขายอยู่ไหนก็ได้
ซื้อมากับตัวน้อยๆสองสี่ก้อยไง
ซื้อมาเท่าไรซื้อมาเยอะไหมครับเป็น
ซื้อมาตัวละ3 บาท 50ตัวพ่อสี่ก้อย
ตัว3 บาท ประมาณเท่าไรครับซื้อมากี่ตัวหรือยังไง
ซื้อมาพันตัวท่านเพิ่นเอามาลงให้พันตัวมัน อันนี้จะตายไปแล้วกัน
พันตัว
บ่พอพันดอกมันตายน้ำ
ครับ ขายที่เวลาขายในกิโลเท่าไรครับเนี่ย
โอ้ยก็ตามท้องตลาดนะนั่นไม่ค่อยได้ขายนะไม่ได้กินแล้ว
อ๋อไว้กิน
ไม่ได้กิน ไม่ได้ขายเพียงมีแต่พี่น้องมากอะหากันซิดให้
ครับ
แล้วเอาเขา ใส่เบ็ดซิดได้กินง่ายอยู่อันเอาง่ายนะ
ปลามันขุ่นนะครับเนาะ
ครับ คุณเอาน้ำปลาเคยอยู่น้ำข้นยางอย่างขึ้นไต่ไฟยาง น้ำกันหินแลนวุ่นวันวุ่นวันน้ำผุดตัว
ครับ
ไต่ไฟยางไป
อัน
แลนน้ำกดคนไม่เคยได้กิน
นี่พ่อเลี้ยงปลาดูอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
นี่จะปลาดุกชุ่มน่ะปลาหน้าเฮา ปลาหน้าชุ่มปลาคอพื้นบ้านปลาพื้นบ้านเฮาก็
ปลานา ปลาคอ
อันนี้ปลาดุกเอาลง ว่าจะกินซื้อว่าจะดอก
มีปลาธรรมชาติด้วยใช่ไหมพ่อเนี่ย
ครับ
มัน
ธรรมชาติละ
ครับ
ย่ำมันก็ออกปล่อยออกให้หน้าหากิน
อืม
ว่าน้ำเบิดมันก็ลงมาลงพี่ละลงสาเบิดละเขามาพี่เบิดละปลาคออันปลาเค็งปลาพื้นบ้านเฮา
อืม ครับ ปลาคอปลา ครับ
เอ
ปลาช่อนปลาหมอ
อนั่นแหละ
อืม
ปวดทั้งวะ หามาเนี่ย
ครับขอบคุณครับเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายต่อครับ
เอ อหาเลย
ปลามาดูบ่อปลาครับ คุณพ่อเลี้ยงปลาไว้ซื้อมา1,000 กว่าตัว ก็ไว้ขายด้วยไว้กินด้วย แจกญาติพี่น้องครับ นี่ก็อยู่ใกล้ๆนา อยู่ทุ่งนาติดทุ่งนาแล้วก็เลี้ยงปลาโอ้คันนาเนี่ยครับตัดทุกอาทิตย์ครับเพราะว่ากลัวงู แล้วก็สะดวกแก่การทำงานฉีดยา เดินไปดูข้าว ป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษ นี่ครับบ่อ ก็จะมีปลาธรรมชาติด้วยปลาช่อนปลาหมอ พวก แล้วก็จะอยู่ส่วนตัวนะปลาเลี้ยง ปลาดุกอุย เนี่ยปลาช่อนปลาหมอถึงเวลาฝนมาก็ออกไปหากินละ ได้ยินเสียงครับนะ พอถึงเวลาเนี่ยเกี่ยวใกล้เกี่ยวข้าวอยู่ช่วงหน้าหนาวอะ ปลามันจะ น้ำก็จะหมดปลาธรรมชาติของปลาก็จะเริ่มวิ่งเข้าหาบ่อแล้ว นี่ครับ ครับวันนี้ก็พามาดูธรรมชาติบ่อเลี้ยงปลา และก็นาข้าว ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ธรรมชาติอยู่แบบบ้านๆทุ่งนา ครับขอบคุณครับ